คลองบางพระ
ที่นี่สถานีคลองบางพระที่นี่สถานีคลองบางพระก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีคลองบางพระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถคลองแขวงกันสถานีเปงเป็นสถานีต่อไปครับ